สวัสดีค่ะ แอบวัดก่อน ยี่สิบหก แอบวัดก่อน เอาพ่อกินโปรตีนก่อน
เพิ่งกิน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าทุกคน วันนี้เรามาสองกล้อง พ่อสองกล้องแต่ทำไมกล้องนั้นมันตัวใหญ่ใหญ่แล้วตัวนี้ กล้องนี้มันตัวเล็กๆเนาะ อันนี้เหมือนกันเนาะ
อันนี้มันเป็นกล้องเลนส์วายไงแต่ตัวนั้นเป็นกล้องปกติ
เหรอ อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อ
Oppo เป็นกล้องเลนส์วายส่วน Huawei ยังเป็นกล้องปกติอยู่
เราใช้โทรศัพท์คนละยี่ห้อนะคะเพื่อนๆจ๋า มันก็เลย
ไหนโปรตีนปลาป้าอยู่ไหน
อันนึงก็เลย อันนี้สามีแห่งชาติ เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เตียนใหม่เลยปอฉีกอันใหม่เลย เออ อันนี้ก็สามีแห่งชาติเหมือนกันพ่อ
อันนั้นก็สามีเหมือนกันนั่นแหละ
สามีแห่งชาติ สามีแห่งชาติเพราะว่ามันจะหมดแล้วไง มันเหลืออีกไม่กี่ซองเอง
ภูมิใกล้ลดแล้วนะเหลือนิดหนึ่ง
ลดละลดละ เดี๋ยวก่อนมันต้องแชร์ก่อนป๊าป๊า เออ มันแชร์ไม่ได้เพราะว่าเครื่องนี้มันใช้ด้วยกันทั้งสองเครื่องเลย มันก็เลยแชร์ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มันจะมีอยู่ อ่า มันจะมีอยู่ หนึ่งเครื่องอ่ะ ที่มันจะสามารถแบบว่า บันทึกวิดีโอได้ <coughs> วันนี้ลีนมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ลีนมากเลย วันนี้ลีนมากเลย สวัสดีค่ะ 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 จอนี้จะจอใหญ่นิดนึงนะ จอนี้จะจอเล็กนะ จียอนก็ เออ นอนลูกเล่นใหม่ สนุกดี <laughs> สนุกดี เมื่อคืนนอนดึกค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยตัวบอกบอกจอ เอ่อ หน้าบวมค่ะ แต่ว่าตัวไม่บวม แต่ว่าหน้ารู้สึกว่าจะอวบๆหน่อย หรือว่าจียอนวัดผมที่แบบว่ามันแน่นเกินไปคะ เออ มันแน่นอก ต้องยกออกหรือเปล่า <laughs> สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายแม่จียอนหน่อยนะคะ ทักทายกันนะคะ อ่า คุณแม่จียอนนะคะ คุณแม่หลังคลอดนะ มีพุงใหญ่พุงย้วยพุงยานนะคะ ออกกำลังกายแล้ว ก็ยังไม่ลดค่ะเพื่อนๆค่ะ ออกกำลังกาย วิ่งรอบหมู่บ้าน ทำยังไงก็ไม่ลง ทำยังไงก็ไม่ได้สัดส่วนที่พึงพอใจนะคะ ทำยังไง ทำยังไงนะคะเนาะ อ่ะ อันนี้ วันนี้ก็มาลุงลังกับผมเนาะแม่เนาะ <laughs> อ่ะ อ่ะ ให้มันฟูหน่อยนึง พอดีว่าผมจียอนอ่ะ มันมัดแล้วก็ทีนี้มันดูแบบเนาะ จียอนไม่ค่อยชอบปล่อยผม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ค่อยชอบปล่อยผมค่ะ ก็เลยมัดผมตลอดเลย แล้วมันก็เลยทำให้มันเป็น หน้าเราอ่ะ มันจะดูใหญ่ไงคะ อืม ยิ่งปล่อยผมยิ่งจะดูใหญ่ค่ะ อ่า เพื่อนๆจ๋าทุกคนเราเราอะนะเราอะเหมือนจียอนเนี่ยจียอนเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ทำยังไง กาแฟจะหมดค่ะแม่ กาแฟจะหมดแล้ว วันนี้หมดแน่นอน <laughs> พรุ่งนี้ต้องแกะกล่องใหม่แน่นอนเลยนะคะเนี่ยโอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะคะแม่เจ้า พ่อ อ๋อเขาคุยโทรศัพท์อยู่ นะตายแล้วตายแล้ว <laughs> กินดุมากเลยอ่ะจียอนอ่ะอุ้ยตายแล้วกินดุกินหนักเหลือเกินนะคะกินวันละสองซองสองซองถ้าเป็นยี่ห้ออื่นที่แบบว่าเป็นกาแฟธรรมดาทั่วไปที่มีไขมันนะคะแล้วก็ที่มันมันมีน้ำตาลนะเจ็บหนักเลยนะจียอนนี่นะ นะปวดร้าวเลยนะคะปวดร้าวเลยเพราะว่า เพิ่มทุกวันทุกวันนะคะวันละสองซองสองซองตายแล้วตายแล้วตายแล้วโชคดีมากเลยที่เป็นกาแฟเอสพาร์ทคอฟฟี่ของเราที่ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมันเออเลิศ นะคะช่วยเผาผลาญด้วย ทานกาแฟไปก็เหงื่อไหลขย้อยแล้วนะจะบอกให้จะบอกให้ อ่า หอมจังเลย <laughs> ซึ้นใจแม่จังเลยซึ้นใจพ่อ พ่อ พ่อ
นะ
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวออกไปเนี่ยเอากาแฟไปให้พี่ปาที่ร้านขายปลาหนึ่งกล่อง
ที่เดิมใช่ไหม
กล่องเดียว เออที่เดิมที่ที่ร้านขายปลานั่นแหละ
อืม
ที่ร้านขายปลาเดี๋ยวนะคะฝากสามีไปส่งของแป๊บนึงสามีจะออกไปข้างนอกแล้ว โอเค ทานได้ยังกินได้ยัง กินได้ยัง
กินแล้ว
นี่นะ เพื่อนๆเราอะ ออกกำลังกายนะจียอนอะเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะแต่ว่าออกยังไงยังไงมันก็ไม่ลงสักทีอะค่ะ วิ่งรอบหมู่บ้านแล้วก็ออกกำลังกายที่หน้าบ้านตัวเองเนี่ยคือแบบ หนักมากหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะแต่ก็ไม่ไม่ลง เขาจะออกกำลังกายเหรอจะไปแล้วไม่ใช่หรือ จะไปแล้วไม่ใช่หรือ
ลูกค้านัดเก้าโมง
อ้าวเก้าโมงเหรอเออโอเคโอเคยังดีมีเวลา ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ตอนนี้กำลังแปดโมง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เห็นร่องกำลังมานะคะร่องกำลังมานะคะ กล้องนี้จะตัวเล็กกล้องนี้จะตัวเล็กแล้วก็ตัวลีนเนาะกล้องนั้นมันจะตัวใหญ่ๆอวบๆหน่อย ไม่เป็นไรค่ะต้องเจอกันตัวเป็นๆนะคะถึงจะเห็นนะคะว่ามันตัวเล็กหรือมันตัวใหญ่นะคะเนาะ <laughs> ชอบมากเลยเสื้อโบตาพีนะคะ เสื้อโบตาพีนะคะสวยน่ารักนะคะสีม่วงๆนะคะ โชคดีจังเลยที่ไปหากางเกงสีม่วงมาด้วยนะคะก็เลยได้เป็นชุดเลยค่ะสวัสดีค่ะ คุณหน่อย สวัสดีค่ะ คุณหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา แวะๆเข้ามา อ่า ชงคอลลาเจนก่อนเช้านี้นะคะ มาเพิ่มเติมอาหารให้กับตัวเองนะคะ เจียนอะลด ลดยากนะคะ พูดถึงลดยากเพราะว่าพุงอ่ะอยู่กับอยู่กับจียอนนะมานานแสนนานเหลือเกิน เพราะว่าพุงเนี่ยเป็นพุงหลังคลอดอะไรนะพ่อ
สิบห้าปี สิบห้าปี
สิบห้าปี <laughs> ใช่ สิบห้าปี สามีบอกสิบห้าปี <laughs> นะคะ อยู่กับจียอนมานานมากเลย พุงหลังคลอดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะจียอนอ่ะท้องแฝด แล้วทีเนี้ย มันทำให้หน้าท้องอ่ะมันมันยื่นออกมา พอมันยื่นออกมาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรพ่อ เนี่ยหนังอ่ะต้นท้องอย่าง
อะไรหนังมันแตกเหรอ
เออมันขยายอะค่ะ
หนัง
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะคะมันขยายนะคะเพื่อนๆค่ะ
หนังท้อง
พอมันขยายปุ๊บเนี่ย
คนก็ท้องโต
แล้วเราก็กิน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 ลงไปอีกนะคะ กินตลอดเลยนะคะ ไม่ไม่บรรยาบรรยังคือหลังจากที่เราคลอดเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ต้องหิวอ่ะเนาะ เราหิวเราก็ต้องกินกินกินอย่างเงี้ยค่ะ กินแล้วก็ทีนี้มันเป็นไขมันสะสมไง เพราะว่าเจียนไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไร คิดแต่ว่าอยากกินค่ะ ไม่ได้คำนึง สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดทักทายแม่จียอนด้วยนะคะ ชงคอลลาเจนยามเช้าๆ
มันจะได้
ก็เอาอะไร นะคะสามีก็จะออกกำลังกายด้วย <laughs> สามีก็จะออกกำลังกายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะออกข้างนอก เพราะว่าห้องมันกว้างตรงข้างในนี้ห้องมันแคบค่ะนะห้องมันแคบแล้วก็เราจะออกกันไม่ได้นะ ชงคอลลาเจนก่อนนะ เนี่ยจียอนอ่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นคุณแม่หลังคลอดที่มีพุงย้วยพุงยาน ลดก็ไม่ได้สักทีลดยาก